ชีวิตครีมเปรมสินีหลังหย่ากลับมาทำขนมขายไม่สนว่าไม่ไม่ยังสาวมีชีวิต ครีมเปรมสินีแต่งสามีได้สามปีเลิก บินพักใจถึงเมืองนอกตัวคนเดียว ครีมเปรมสินีรับเลิกสามีนอกวงการ ปิดฉากชีวิตแต่งงานสามปียอมรับถึงความจริง เดินหน้าต่อไม่ปิดกั้นตัวเอง ห่างหายจากหน้าจอไปนานสำหรับนักแสดงสาวครีมเปรมสินีรัตนโสภา หลายคนจับสังเกตว่าเธอนั้นไม่ลงรูปคู่กับสามีมานานหลายเดือนแล้ว ครีมก็เลยเปิดใจเสียงสั่นน้ำตาคลอได้เลิกรากับสามีหนุ่มปีเจอร์จิรวัฒน์พฤกษ์ภูริพงศ์ปิดฉากชีวิตแต่งงานสามปีเป็นที่เรียบร้อย หายหน้าหายตาไปนาน ใช่ค่ะ อาจจะไปทำธุรกิจของตัวเองเยอะ ช่วงที่ผ่านมาก็เลยไม่ค่อยได้รับงาน จริงๆเราก็รับนะคะ งานในวงการ ก็เป็นงานที่ครีมรักอยู่แล้ว ทำมาตั้งแต่เด็ก คนอาจจะคิดว่าเราไม่ทำหรือเปล่า จริงๆรับได้ค่ะ ยินดีละครหายไปไหนหมด อย่างที่บอกเลยคือครีมไม่ได้รับงานมาสักพักหนึ่งแล้ว คนอาจจะคิดว่าไม่รับเลยหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วอยากทำ ถ้ามีอะไรน่าสนใจเราก็อยากกลับมาทำ จับตามองว่าไม่ได้ลงรูปคู่คู่สามีก็ตามนั้นเลยค่ะ แยกกันอยู่ มันเกิดอะไรขึ้น ก็มีหลายสาเหตุเหมือนกัน แต่มีคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง แต่ถ้ามันมาถึงจุดนี้แล้วรู้สึกว่าเราต้องยอมรับแล้วก็ต้องเดินหน้ากันต่อไป แต่สำหรับคนที่รู้สึกว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้ว เป็นเรื่องทัศนคติที่แตกต่างกัน ใช่หลายๆอย่างนานหรือยัง นานแล้วประมาณปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้บอกใคร ครีมไม่ได้ปิด แต่เราอาจจะไม่ได้ออกห่างทำงานหรือเจอใคร เพื่อนก็ทราบ เพราะจะไปไหนกับเพื่อนบ้าง เป็นการตัดสินใจร่วมกันทั้งคู่ จบด้วยกันด้วยดี ครีมตัดสินใจแล้ว มันยากขนาดไหน ครีมว่าเรารู้ตัวคือตอบแทนอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ แต่ถ้าเป็นตัวเองเราเราก็รู้สึกว่าพยายาม ที่จะทำให้ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าบางทีสุดท้ายครั้งนี้รู้สึกว่า ถ้าเรามีความสุขกับตรงนี้มากกว่า เราก็อยากจะเลือกหรือทำอะไรที่เรามีความสุข จบด้วยกันด้วยดีไหม จะพูดยังไงเราก็ไม่ได้คุยกันนานแล้วล่ะค่ะ ทัศนคติของทั้งคู่เปลี่ยนไปแบบไหน เปลี่ยนไหมก็เปลี่ยนนะคะ ครีมแค่รู้สึกเหมือนว่าวันนี้อาจจะโตขึ้นด้วย มันใช้ระยะเวลานาน คือเราไม่ได้เหมือนเพิ่งรู้จักกันมานาน พอทำวันนี้ถามว่าเราอายุเท่าไหร่เราก็คิดอีกทีนึง พอแบบวันนี้ครีมก็คิดอีกแบบ แต่ถามว่าเหมือนรู้สึกแย่ไหม ครีมว่ามันไม่เกี่ยว มันอยู่ที่เรื่องของแต่ละคน ใช้ชีวิตคู่ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเป็นแบบไหนบ้าง ก็มีทั้งดีและไม่ดีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ออกมาใช้ชีวิตคนเดียวสบายใจขึ้นไหมคือวันนี้ครีมรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรที่เรามีความสุขก็แค่นั้นเอง ถามว่าสบายใจไหม บางทีทุกคนก็มีความรู้สึกอยู่แล้ว ไม่มีหรือที่ผู้หญิงเราจะตัดสินใจทุกๆคนก็เป็น แต่มาถึงจุดนี้ครีมว่าเราต้องยอมรับและความจริง แล้วก็เดินหน้ากันต่อไป ได้กำลังใจจากคนรอบข้างยังไงบ้าง ได้ค่ะ ได้จากคนรอบข้าง ได้จากเพื่อน เพื่อนก็น่ารัก เพื่อนก็รู้ เขาก็จะอยู่กับเรา การตัดสินใจครั้งนี้มันยากขนาดไหนสำหรับผู้หญิง ก็ยากนะ แต่ครีมว่าจริงๆแล้วถ้าถึงจุดหนึ่งเราจะรู้ตัวเองดีเหนื่อยไหมกับที่ผ่านมา มันนานมากๆก็ต้องมีบ้างเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นคงไม่มาถึงจุดนี้ ตอนนี้พร้อมไหมที่จะมีรักครั้งใหม่ ถ้าถามว่าพร้อมไหมคงจะตอบไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าวันหนึ่งมีสิ่งดีๆ มีโอกาสที่ดีที่เราไม่ปิดกั้นตัวเอง เราก็รู้สึกว่าเราต้องมีความสุขณวันนี้ แข็งแรงขึ้นแล้วใช่ไหม แข็งแรง เพราะอย่างที่บอกว่ามันนานมากแล้ว มันนานมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ไม่คิดจะเจ็บไม่คิดเสียใจใช่ไหมไม่ค่ะทำแต่ละวันให้อยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวบ้างเวลาอยู่คนเดียวมีแป๊บๆขึ้นมาไหมไม่นะเพราะว่าเวลามาอยู่มานานแล้วมันเลยมาถึงจุดนั้นมาแล้วไม่ได้เสียดายไม่ได้เสียดายเวลาความรักดีๆเราก็จะเก็บแต่สิ่งดีๆเอาไว้แล้วมันก็จะมีโอเคชีวิตคู่ชีวิตคู่ผ่านไปแล้วสามปีเสียดายเวลาบ้างไหมไม่หรอกค่ะครีมก็เชื่อว่าเราคิดแล้วว่าในช่วงเวลาเราคิดดีแล้วณขนาดนั้นแต่ถ้าวันนี้ไม่ได้เป็นไปตามที่เราหวังเราก็ต้องรับมันให้ได้หากรักครั้งใหม่นี้เข้ามาจะต้องเลือกแบบไหนและต้องเลือกยังไงไม่รู้เลยมันตอบไม่ได้ยังไม่ได้คิดไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้เลยเอาจริงๆคือมันไม่ใช่เรื่องแรกตอนความรู้สึกตอนนี้ถ้าเราทำงานได้ทำอะไรได้อีกหลายอย่างคงจะกลับมาทำตรงนี้ก่อน